ลูกสะใภ้บ้านนี้นอนกะเดิกตื่นกะสวย ตื่นขึ้นมาหาแต่แนวกินก่อนโลด อาหารเช้ามื้อนี้ได้เป็นอะโวคาโดกับขนมปัง ส่วนเครื่องดื่มก็จะเป็นเมล็ดเจียใส่น้ำผึ้ง มาพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเช้าก็กินจั่งซี้แหละ กินง่ายๆเนาะ แบบง่ายๆ สบายๆ แล้วเกียมพร้อมออกไปเฮ็ดเวียก ภาระหน้าที่ของเมียฝรั่งต่างแดนพี่น้อง อยู่บ้านนอกบ้านนาก็อยู่แต่กับงัวกับแกะ แต่ละมื้อก็มาเลาะมาลาดตระเวน ใช้เวลาในการเลาะในการลาดตระเวนก็ประมาณ 1 ชั่วโมงเนาะ แต่ว่าถ้ามื้อใดข้อยแบบว่าสะเลอะสะล้าช้าๆแหน่ก็คือประมาณ 3 ชั่วโมงพี่น้อง เพราะว่าหยัง บ่แม่นว่าสิมาเลาะเบิ่งซื่อๆพี่น้อง เลาะมานำ ถ่ายรูปไปนำเนาะ ก็นั่งลมกับแกะ นั่งลมกับงัวไปเลย แต่ละมื้อนี่ก็ส่ำกับคนผีบ้าละพี่น้องเอ้ย ลมแต่กับแกะ ลมแต่กับงัว แนมไปสุดลูกหูลูกตาก็มีแต่งัวกับแกะพี่น้อง มันบ่มีคนพอสิให้ลมนำ อากาศอยู่ประเทศอังกฤษมื้อนี้พี่น้อง ตื่นเช้ามาอากาศ 17 องศาเลยจ้ะพี่น้อง ปกติแล้วแม่นอากาศช่วงซัมเมอร์มันจะอยู่ที่ 22 23 องศาพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้ยังเป็นฝนตก ฝนตกเด้อพี่น้อง มันก็สิอากาศแบบว่าหนาว แต่ว่ามันก็มีแดดออกมาอยู่หน้อยหนึ่ง พอให้เฮามีแฮง แม่พี่น้อง แต่ละมื้อมาเฮ็ดเวียก มีความสุขคือหยังนี่พี่น้อง <laughs> ลมกับแกะ ลมกับงัว เอาแต่สิเฮ็ดนะพี่น้อง แต่ละมื้อนี่คือแบบว่าบ่ได้ลมกับคนละพี่น้องเอ้ย ลมแต่กับแกะกับงัว อยู่กับธรรมชาติไปจั่งซี้แหละพี่น้อง แต่ละมื้อที่มาเลาะมาลาดตระเวนก็จะมานั่งลมนั่งเว้ากับงัวพี่น้อง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะทุกคน เวลามาแต่ละมื้อต้องได้ลุ้นนำพี่น้องว่ามันสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ บางเทื่อเฮามาซี้นะ มันก็ไปม้างฮั้ว บางเทื่อมันกระโดดไปหากันพี่น้อง มันก็จ้ำไปหาบ่อนหนึ่ง กระโดดไปหาบ่อนหนึ่ง ฮั้วเพฮั้วพังก็พี่น้อง ข้อยมาแต่ละมื้อก็ต้องได้ไปบอกพ่อปู่แม่ย่าว่าโอเค มันโอเคเนาะ มื้อนี้มันบ่ได้ดื้อ มื้อนี้มันบ่ได้โดดข้ามฮั้ว มื้อนี้มันบ่ได้พังฮั้ว มื้อนี้มันบ่ได้ชนกัน แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ต้องแบบมีภาระต้องแบบรายงานพี่น้อง บ่แม่นมาแล้วมาเบิ่งซื่อๆพี่น้อง ต้องนับนำเด้พี่น้อง บ่แม่นว่ามาแล้วสิมาซื่อๆ แต่ข้อยพี่น้อง ข้อยก็มานั่งหลิ้นกับเขา ลมกับเขา หลายคนว่า งัวมันบ่ชนเจ้าบ่ งัวมันบ่ตำเจ้าบ่ โอ้ยพี่น้อง ถ้าเป็นคนอื่นน่ะมันก็ตำเนาะ แต่สำหรับข้อยมันเห็นหน้าข้อยคู่มื้อเลยพี่น้อง มันจื่อข้อยคู่มื้อเลย มันเห็นเฮา มันก็แบบว่ามันคือลึงหน้าลึงตาละซี้นะพี่น้อง บางเทื่อข้อยเว้าภาษาลาวกับมันเนาะ บางเทื่อข้อยเว้าภาษาอังกฤษ แต่ว่าบ่ฮู้มันสิเข้าใจข้อยบ่พี่น้องเอ้ย จักเข้าใจบ่เข้าใจข้อยก็บ่ฮู้แหละพี่น้อง หลังจากที่ไปเลาะโซนนั้นโซนนี้มาพี่น้อง โซนสุดท้ายที่ข้อยมาเลาะนี่พี่น้อง มันก็พากันย่างเลาะย่างเล่นย่างเลาะย่างแล่นอยู่กับพี่น้อง แล้วมันก็แล่นไปซ้ายไปขวาอยู่พี่น้อง มันก็เป็นแบบบรรยากาศแบบช่วงซัมเมอร์จั่งซี้ คืออากาศแบบดีดี แล้วข้อยก็มักช่วงซัมเมอร์พี่น้อง แดดมาน่ะบ่พอคาวจักดี ข้อยคิดว่าข้อยมาเลาะลาดตระเวนเรียบร้อยแล้ว ข้อยกินข้าวกินน้ำแล้ว ข้อยก็สิมาหานอนตากแดดซั่นพี่น้อง ก่อนแต่ว่าพี่น้องมาแต่ลาดตระเวนน่ะก็สิแม่นแม่ย่าว่า เอ้ย สตรอเบอรี่เบิดแล้วอยู่ในตู้เย็นว่าซั่นเด้ ก็เลยเก็บไปปะแม่นพี่น้อง แต่ละเทื่อเก็บไปปะแม่นในตู้เย็นปะไว้ให้ลาวเนาะ หลังจากลาวสิกินลาวก็ล้าง แล้วก็เอาจัดจานตามที่ลาวมัก หลังจากกินข้าวสวยเรียบร้อยก็พี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดสวนว่าซั่น อยู่ล้าๆก็บ่เป็นว่าซั่น ย้องเจ้าของนี่พี่น้อง คนดุคนหมั่นนะพี่น้อง อยู่ล้าๆบ่เป็น เพราะว่าหยัง ย้านเขาไล่หัวออกจากเฮือน บ่แม่นอีหยังดอกพี่น้อง ข้อยก็บ่จักสิเฮ็ดเนาะ เพราะว่าหยัง อยู่เฮือน เฮาก็อยู่อยู่พี่น้อง แล้วก็อยู่ บางเทื่อข้อยขี้คร้าน ข้อยก็นอนกิน กินกับนอนแล้วก็เบิ่งหนังเนาะ แต่ว่าบางมื้อข้อยดุ ข้อยก็จับจกจับเสียมขึ้นมาเนาะ มาเลาะขุดนั่นขุดนี่ จกนั่นจกนี่ ก็หาเฮ็ดสวนเฮ็ดผักเฮ็ดหมี่ไป เพราะว่าอากาศอยู่นี่ ถ้ามื้อใดมันอากาศดีๆเนาะ มันมีแดดออกมา ข้อยก็อยากเฮ็ดอยู่พี่น้อง มีกะจิตกะใจอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ แต่ว่ามื้อใดแดดอึมครึม แล้วก็ฝนตกลงมา โอ้ย เหมาะสมแก่การนอนคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย มาอยู่นี่ทุกคน หลายคนมาอยู่บ้านเขา มาอยู่เฮือนเขา บ่อยากออกเฮือนออกซาน บ่อยากออกไปอยู่กับผัวสองคนบ่เนาะ ณ ปัจจุบันข้อยยังบ่ทันอยากออกไปอยู่กับผัวสองคนเทื่อพี่น้อง เพราะว่าหยัง ข้อยอยู่กับพ่อปู่แม่ย่า ข้อยยังรู้สึกแบบว่ามีความสุข แล้วก็ได้รับความอบอุ่นหลายนะพี่น้อง และอย่างพ่อปู่แม่ย่าข้อย เขาเจ้าก็เอาใจใส่ เขาเจ้าก็ดูแลเฮาซี้นะ แล้วข้อยเป็นคนที่ว่า แต่คราวแต่กี้อยู่ลาวข้อยก็อยู่คนเดียวอยู่แล้ว พอมาอยู่นี่มันก็มีหมู่แหน่ มีคนลมคนว่าอยู่ ข้อยยังอยากอยู่กับพ่อปู่แม่ย่าอยู่พี่น้อง อนาคตก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดดอกพี่น้อง จักผัวสิพาออกหรือสิพาอยู่นำพ่อนำแม่ก็บ่ฮู้ แต่ว่า ณ ปัจจุบันความคิดข้อยว่า ข้อยอยากอยู่กับลาวไปจนเฒ่าจนแก่ซี้นะ พอได้ว่ายามลาวเจ็บยามเป็น ยามลาวบ่สบายก็พอได้เบิ่งได้แยงลาว